อ่านะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับผมที่อยู่แต่เรียนถึงวันปีหนึ่งพันปีนะครับผมก็นี่อยู่ผมจีอีกแล้วนะครับผม ที่เรามา cast Minecraft เอ้ยมาเล่น Minecraft กันอีกแล้วนะครับผมนี่ก็มา part ที่สี่เหี่ยวกันแล้วนะครับผมไม่ต้องผวนนะครับผมนี่เรามาเล่น Minecraft เหมือนเดิมครับ Pocket Edition นะครับผมเวอร์ชันเดิมเลย นี่ผมก็ นี่ต่อบ้านจาก เมื่อกี้จาก part ที่แล้วผมก็ ต่อสักหน่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ย โอ้ หลังไมค์พักหน่อยจริงแล้วมันไม่ใช่หลังไมค์ครับผมคือผมอัดไปแล้วคือคลิปเนี่ยที่จริงมันต้อง ชื่อคลิปว่าแบบ ต่อบ้านต่อบ้านจากเออเพิ่มบ้านจากหลังเดิมอะไรแบบพัฒนาละบ้านอะไรประมาณนี้ครับ แต่ นะครับผมก็ลืมกดอัดผมก็คุยคนเดียวมาตั้งนานเลย นี่นะครับผมนี่ก็เป็นห้อง ห้องนี้โล่งๆเลยไว้ สร้างทำไมก็ไม่รู้ นะครับเพื่อความบันเทิงนะครับผมไม่ใช่นะครับ ไว้แบบ โอ้โหชมวิวแบบเดินมาวืดแม่ ท้องฟ้าสดใสเหลือเกินนะครับ นี่ก็อะไรเผา เผา กระจกเอาไว้นะครับ ไปถูครับจะถูกระจกไม่ต้องผวนนะครับถูกระจก ฝนก็ตกครับผม เปิดคลิปมาก็ฝนตกเลย นะครับ ภารกิจนี้เป็นอะไรดี เออครับธนูได้ยังเนี่ย โอ้ครับไปแล้วมัน ฝามัน สามนะครับผมครับธนู เอ้ยไม่ใช่เว้ย นี่ธนูธนู นี่นะครับธนู ครับไป ลูกธนูมีสองอัน นี่ครับผมผมเพิ่งค้นพบอะไรบางอย่างครับผม เพียงแค่เรามีกระดูกครับนี่ครับเขาเรียกกระดูกนะครับ เนี่ยมันเพิ่งมันเขียนว่าอะไร เนี่ยออโซ่เดี๋ยว ออโซ่ลาวีพีม็อบ ผมคือผมลง mod นี้ไว้นานแล้วผมก็ใช้ไม่เป็นต้องทำอะไร คือเราต้องใช้กระดูกครับ ตีมันครับ นี่ไม่เชื่อดูไม่เชื่อดู เอ้ยพิษพิษพิษ อืม เอามุมมองนี้ครับ ว่าเรา ตัวเราเป็นนี้ครับผมพอเราตีพุทเราตีแกะปืบกลายเป็นแกะครับ แหม อืมแกะที่หัวหาย ไก่ที่หัวแฮะแหมแกะที่หัวหาย ครับภารกิจวันนี้จะมาทำอะไรกันดี อืมก็ไม่ค่อยมี ทำ โอ้โหเมลอนครับผม แตงโมนะครับ ขุดต่อเลย เอ้าโหยบ้าเอ้ย ฝาปูตั้งนาน เนี่ย อืมหัวคอยคนสงสัย ผมเอาเมลอนจากไหนครับ เมลอนคือผมเดินป่าผมไปเจอผมขุดมาก็เป็นเมล็ด เมล็ดแล้วที่เหลือผมก็กินไประหว่างทางๆไป เจอมาหนึ่งลูกครับผม อืมหนึ่งลูกก็ที่เหลือก็กินไป นะครับ อืม เฮ้ยถอนหายใจ ก็ไม่มีอะไรจะทำแล้วกับป้าเนี่ยแต่ จะเล่น Minecraft ให้ได้ถึงไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อดี อืมคนมันชอบอะนะครับ อ่า นะครับ อืมไม่ต้องนะครับ นี่นี่ก็เลเวลสิบแล้วนะครับ เดี๋ยวอันนี้ออกไปมันไร้ค่าแล้ว เฮ้ย เผื่อพวกฟอมบงซอมบี้ไหมเออไอ มาตีอะไรกลายซอมบี้มั้ง เท เท mod นี้ก็แบบไม่เหมือนของคอมนะครับของคอมแบบ ความสามารถเราจะเหมือนของพวกที่เราแปลงนะครับแต่นี้มันก็แค่เปลี่ยนแค่รูปร่างภายนอกนะครับ อืม หมูก็เป็นหมูเลย จะบอกให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเกิดผมหมูความสูงกี่บล็อกครับ เดี๋ยวลองนู่น อืม ทุบกัน อืม หมูความหมูฝูงประมาณหนึ่งบล็อกมั้งหรือสองบล็อกครับ นี่ฮีโร่เนี่ยมัน มันหน้าเหมือนคนละหน้าแบบปกติแล้วครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรมากเลยแทบไม่มีอะไรไม่ใช่ไม่มีอะไรมากไม่มีอะไร แค่เปลี่ยนรูปลักษณ์ภายนอก นะครับ เปลี่ยนมุมมองแป๊บ อืม นี่เมื่อกี้รู้สึกว่าเราคราฟธนูมาแล้วอ้าวธนูโอ้อยู่นี่ครับ อืมมีสองลูกก็ใช้อย่างประหยัดครับ อ้าวแล้วบ้านบ้านผมอะ เฮ้ยเฮ้ยยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้ใช้ บ้านหายครับโอ้โหหลงทางกันได้เพิ่งสร้างเสร็จเมื่อกี้ เอ้ย ตรงไหนวะ เกิดอยากกลับบ้านมีทางเดียวครับผมต้องตายเท่านั้นครับ อืม บ้านไปขึ้นเขาอะ อืมขึ้นเขา ได้แค่นี้ครับข้าเป็นฟินบ้าหายาฟิเพชรยาไม่ใช่นะครับผมโอ้โห การ์ตูนนี่รู้เรื่องรู้รุ่นเยอะ อืมฟินบ้ายาฟิเพชรยา นี่ครับผมบ้านโอ้โหคิดว่าจะหลงมาแล้ว เกือบไปฆ่าตัวตายไปแล้ว อืม เปิดประตูไปเข้างี้ทำไมต้องเข้าบ้าน เออเพื่อความบันเทิงครับ อะไรวะอะไรต้องเพื่อความบันเทิงตลอดเลย เออคนไร้เหตุผลเหมือนกันนะผมเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยเข้าดิเว้ย ภารกิจนี้ก็ไม่มีอะไรเลย เอาเป็น รู้สึกว่าตอนครั้งแล้วผมมีมอดแบบตีได้นี่ เรามาทำ อะไร ทำที่ขุดไหมเออที่ขุด จัดไปเรามาขุดเหมืองดีกว่า part นี้เออ ขุดเหมือง อ่าเดี๋ยวใช้ mod นี้แหละ เพื่อความปลอดภัยครับ ปึ๊บปึ๊บ P L I F T ไฟล์ plus Q ก็ Iron Gold Diamond ครับผมนี่ก็คุณก็ ไม่มีใครทำอะไรคุณได้แล้ว อืมนอนก่อนไหม อืม เฮ้ยมันไม่ให้นอนอะ แต่อย่างนี้ซอมบี้มันสปาวแน่เลย นะครับ รู้สึกจะหายใจแรงอย่างเงี้ยนะ หายใจแรงนะครับ คนหายใจแรงก็งี้ คนตัวใหญ่หายใจแรง นะครับ เดี๋ยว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 เออเข้าได้แล้ว เออขุดเหมืองครับ ภารกิจนี้อะไรดี คือเรื่อยๆกันครับภารกิจของ part นี้ เรื่อยๆ เพื่อความประหยัดเราใช้ที่ pickaxe ที่ pickaxe เหล็กกัน ความประหยัดภายในตัว มันของดีของหายากอย่าเพิ่งใช้ ผมใช้ mod นี้มันช่วยมันจะโกงวะเนี่ย เอ้ยไม่โกงหรอก มัน ใช้ mod ให้เป็นประโยชน์ครับ ไม่ขี้โกง โกงวันนี้ผมตั้งโหมดครีเอทีฟเล่นแล้ว <laughs> นะครับ อืม ตั้งไฟ ทำไมต้องคอยตั้งไฟครับ ผมมองไม่เห็นครับ ไม่ว่ากลัวซอมบี้นะ มี mod นี้ไง กลัวซอมบี้อะไรไม่มี <laughs> อาร์ตที่แล้วยังสะดุ้งว่าซอมบี้เลย ไม่ซอมบี้ธรรมดานะครับผม ซอมบี้แปดบิตครับผม โอ้โห เหลี่ยมเลย อืมหมดเกมนี้ทั้งหมดมันมันเหลี่ยมถ้าเกิดมันถอดเกมจะเหลี่ยมไหมวะ <laughs> อะไรเหลี่ยมวะโอ้โหไม่เอาหื่นกามแล้วกู เห็นโชว์กาเวลครับอ่านว่ากาเวลวะมันคืออะไรอ่ะครับกาเวลแหละ ไม่ผมต้องเอาที่ขุดขุดไม่ไม่ใช้พวก ที่ขุดอ่ะเออไม่ใช้ shovel อะ shovel คือที่ ขุดครับผมคือที่เตรียมมายังไม่เตรียมมา แล้วก็เนี่ยโอกาสที่เวลาผมอะผมคิดอย่างเงี้ยคือ ถ้าเกิดเราใช้ที่ขุดอะขุดพวก gravel อะมันจะโอกาสได้แบบเป็น ไปเลย อ้าวแตกก็ผมแตกคามืออ้าวแตกหลุดเลยแตกที่กูหลุดเลยช่างมันครับเดี๋ยวเข้าใหม่เดี๋ยว เข้าใหม่เข้าใหม่ อืมคู่คู่ นี่ครับ launcher ครับ block launcher นะครับ นี่ก็เป็นตัวว่า skin ไหมครับผมเลย เนี่ยเนี่ยที่เขียน skin editor เนี่ย อืม ครับผมตกลงตกลงนี่ครับ Creeper Shader อ่าแล้วพวกนี้ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์นี่ผมไม่ได้เซิร์ฟเวอร์นี้ทีมันเต็มอะ แกจะทำคลิปตะลุยเซิร์ฟเวอร์ว่านี่ครับอืม เล่นต่อเลย เฮ้ยจำได้เมื่อกี้มันแตกแล้วไม่ใช่เหรอ เออดีเลย ว่าเป็นบั๊กแบบนี้เกิดบ่อยๆก็ชอบนะเนี่ย เออแจ่มแจ่มแจ่ม เลยก่อนเลย อ่าแตกคามืออีกแล้วครับ อือหือ นี่ชิวเชียว อืม นี่มาขุดเหมืองเล่นๆเลย คือผมแต่อัดคลิปมาทำไมครับก็ไม่ค่อยได้ไปบุกไหนอะไรเลยไม่ค่อยแบบฆ่าซอมบี้เล่น เลยอ่ะเดี๋ยวเลิกขุดเหมืองก่อนไปฆ่าซอมบี้เล่นกันดีกว่า ตามล่าซอมบี้เล่นมอสเลย ชง จะได้เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ทางขึ้นผมอะ อ๋อหุ้ยเกือบหลงอะคิดว่าเมื่อกี้ที่มันหล่นเมื่อกี้มัน ที่ไอ้เนี่ยมันไม่พังคิดว่ามันแบบจะเอาที่เราขุดเมื่อกี้หายไปด้วย นะครับ อืม ไม่ขึ้นลำบากจัง โอ้โหขุดไปลึกเหมือนกันนะเนี่ย อืม นะครับแหมมาสู่ข้างบน เออ นี่ผมจะมาตัวเปล่าเลยแต่ขอใส่ชุดไว้ก่อน ไว้ในตู้เอ้ยทอดมาทอดมา ปึ๊บเนี่ย เก็บดาบนี่ไม่ใช้อาวุธด้วย เป็นไงล่ะเจ็ดเคเทพสัสๆนะครับผม เอาไม้เก็บไปเผื่อตายไงเฮ้ยแบบน้อยก่อน เฮ้ยไม่ชอบเอาสติ๊กเก็บวะจะใช้เว้ย เอาบล็อกไว้หน่อยนึงเผื่อ อ่านะ นี่เผาอะไรอยู่วะ กระจกนะครับกระจกเอาไว้ถู อืม ไม่ต้องเอานี้ออกก่อนดิ อืม กระจกมานิดหน่อย ก็ทำเป็น ทอชแล้วกันครับอืมทอชต้องกระแดะด้วย ทอชหน้าลอลอลอ เอาสักหน่อย ครับไม้สติ๊ก ก็ทำท็อตเยอะๆเลยเพราะคงต้องตะลุยยาวเพราะยังไงรู้ว่าต้องตาย เอาชุดไปด้วยไว้ด้วยเลยกัน ชุดเลยเพราะไปตายอยู่แล้วเนี่ย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แค่นี้วะ ปึ๊บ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  ไปนิดหน่อย ครับ แค่นี้ เดี๋ยวไม่พอมาเอาใหม่ ต้องพอแล้วล่ะ สิบเก้าบล็อกไม่น่าพอ สามเอ็ดสามแปด ห้าสิบไปเลย จัดไปครับ รีเฟรชนี่ไปก่อน ก็สูตรใหม่ พิมพ์ไปเลยครับ P L I F T เอ้ย T อืมเราลองจะไม่ใช้พวกนี้ครับ เราใช้นี่ผมมันเขียนว่าอะไร read light แต่มันถ้าเกิดเราตีเราอย่าไปอยู่บนหัวของคู่ต่อสู้ครับผม นี่ครับขาดไม่ได้โก ไดมอนด์โกไอรอนมีไอรอนแมนพัดด้วยนะตีแล้วมันจะปิวอะไม่เอาไม่เอาจะ drop ของ ไม่ได้ อืมนี่คือไปตายเลย โอเค ก็เรา ใจร้อนของเราวัยรุ่นก็ใจร้อนนะครับพิมพ์มาเลย N I G H T Night นะครับ กลางคืน อ่า ตั้ง เออวันนี้เรามา พีมอนเตอร์เล่นๆกันเลย พอมาตายอยู่แล้ว แหลกกันนะครับแหลกแหลกกันทั่วหน้าเพราะมันสปากันเต็มเลย นี่ตาแดงๆครับแมงมุม นี่ ดีเรา อือหือตีไม่โดน อะไรแกะตรงนี้ก็ได้ ทีเรายิงเรายืนหัวครับก็ต่อยมันต่อยมันนั่นนั่นนั่นเท่เท่โอ้โหเด็ก โอ้โหมันดีอย่างนี้นี่เองครับ สุดยอด เย็ด เดี๋ยวเพิ่มผมว่าเดี๋ยวเพื่อความมันครับ P เอ้ย P L I F T เดี๋ยว refresh ไว้ก่อนเลยว่าเหมือนเดิมอ่ะ มันมาฆ่าอยู่แล้ว Diamond Gold Iron จัดไปลุยต่อครับ อือหือตายห่าเลย ยังไม่ทันทำเลยเลย ลมแดดวะ ไอแมงมุม นี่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  มันลองของใหม่ดีกว่า P L I F T ไม่ของใหม่มันมีอยู่แล้ว นี่ refresh ก่อนเลยอันอื่นช่างแม่งมัน นี่ครับผมไอรอนแมนพัทนี่แถมเราต้องไม่ลืมเทสนี้ครับ เราโกงก็หน่อย ไหนๆก็โกงให้มันโกงถึงที่สุดเลยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โกงครับไม่ใช่โกงก็ว่าใช้มอดได้เป็นประโยชน์ อ่าเยี่ยม คืนนี้ไม่เห็นมีซอมบี้สักตัวเลยครับ เปล่าหน่อยดิ อยากฆ่าซอมบี้แล้วเนี่ย มีแต่แมงมุมครับ แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา น้องได้แค่เนี้ย <laughs> ยิงเราเอ้ยเอ้ยไม่ต้องละมึงแหละ ไปเลย <laughs> ไปนู่นเลย โอ้โห โหได้ของมาเยอะเหมือนกันเนี่ยพวก เพชรทอง เหล็ก ไปไปไป ตรงนี้เตรียมที่ขุด กับ นี่มาดิ เฮ้ยจะตายเว้ย เฮ้ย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  ไปแล้วครับผมโอ้โหตายที่เรียบร้อยคลิปนี้ก็ มากากโชว์ดูเฉยๆครับผมก็ นะ ไม่มีอะไรมากแล้ว มาปรับมุมมองนี้เลย คน ก็ต้องขอ กล่าวจบคลิปเพียงเท่านี้กล่าวจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมก็เกิดว่าใครชอบก็กดไลค์ชอบก็มากดซับเหมือนกันนะครับผมถ้าเกิดอยากให้ใครอยากให้ทำคลิปต่อไปก็กด ไลค์เป็นไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมก็คลิปนี้มาแล้วไปแล้วสวัสดีครับ